วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง altcoin เพียวๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี เอ หรือว่า Cardano นะครับ รวมถึงเรื่องของ Near ด้วยที่กำลัง โอ้โห เรียกได้ว่าแข็งอยู่พอสมควรในช่วงนี้ ก่อนหน้านี้เติบโตมาค่อนข้างแรงเนาะ รวมถึงนะครับผมเรื่องของอีกหนึ่ง altcoin อย่าง Nexo หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกัน คิดว่าข่าวสารที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้ เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปมากๆเลยนะครับ โอเค ก็อย่างเช่นเคยนะครับผม ก่อนที่ไปดูกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอพาไปดูในเรื่องของ altcoin สำหรับ Near กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็หลายคนน่าจะเป็นแฟน Near Protocol กันอยู่เนาะหรือว่าเหรียญ Near นั่นแหละนะครับ ผมเห็นที่ผมโพสต์ให้เติมคำในช่องว่างใน Facebook มีคนพูดถึง Near ค่อนข้างเยอะนะ ว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็เลยได้เอาข้อมูลนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ว่าคุณแบร์รี่ซิลเบิร์ตนะครับที่เป็น ซี อี โอ ของทาง Digital Currency Group หรือว่าบริษัทแม่ของทาง Grayscale นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ออกมาให้ชาวคริปโตนะครับได้ทายนะว่า ดี ซี จี หรือว่า Digital Currency Group เนี่ยถืออะไรเป็น asset ที่เยอะที่สุด หรือว่าใหญ่ที่สุดใน position ของเขานะครับผมหรือว่าของทาง ดี ซี จี เนาะโอเคก็อันดับหนึ่งเป็น btc นะครับ อันดับสองเป็น Ethereum อันดับสี่เป็น Zcash นะครับ อันดับห้าเป็น Zen นั่นเองนะครับ ซึ่งอันดับสามคือเฉลยก็คือ Near นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะว่า Near ถือว่าเป็นอันดับสามที่ทางกลุ่มกลุ่มนี้ได้ถือรองจาก Ethereum เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรดีๆ เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมเห็นที่มีทรงแล้วก็มีข่าวที่ค่อนข้างดีสำหรับ Near เนี่ย อันนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ หรือว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ Near ที่กำลังที่จะเปิดในเรื่องของตัว stablecoin ที่เป็น algorithm stablecoin เข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆกับทาง Terra หรือว่าตัวอ่า Frax เนาะก็ต้องรอดูว่ากลไกด้านหลังมันเป็นยังไงอีกทีนึงเนาะตอนที่เขาเปิดตัวนะครับ ซึ่งจะเปิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนหรือว่าอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วนั่นเอง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะ เพราะผมเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยมันยังไม่ Official นะครับ ซึ่งก็ต้องรอจับตาดูกันอีกทีว่าจะจริงแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้มาจาก Founder นะครับผมของทาง Sorac Capital เนาะใน blog post นะครับใน Substack อันนี้ Future is Near อันนี้นะครับโพสต์เมื่อวันที่ เจ็ด ก็ลองเข้าไปอ่านดูกันได้ แต่ก็ถือว่าน่าที่จะจริงละมั้งฮะ <laughs> ผมคิดว่าแฟนเนี่ยก็คงอยากให้จริงเนาะก็ต้องรอดูว่าเนี่ยจะมีการประกาศแบบเป็น Official อีกทีเมื่อไหร่นะครับ ประกอบกับไม่ได้มีแต่แค่ตัว Stablecoin ที่เขาว่ามานะ อันนี้ว่ากันมาประมาณนั้นเนาะก็คือมีในเรื่องของ Offer ที่เป็น Extreme Attractive หรือว่าเป็นแบบข้อเสนอหรือว่าเป็นฟาร์มที่แบบให้เราเอา stablecoin อย่าง ยู เอส เอ็น เนี่ยไปฝากแล้วก็ได้รับเงินเป็นผลนั่นแหละ คล้ายๆกับ Anchor Protocol ถ้าใครจำกันได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งโปรโตคอลที่ทำให้ Terra เกิดความคึกคักเหมือนกัน เวลาที่เราเอา stablecoin อย่าง ยู เอส ที ไปฝากตรงไหมเราก็ได้เงินปันผล สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ก็คือ ยู เอส เอ็น ก็คือจะเอาไปฝากได้เหมือนกัน แล้วก็ได้รับเงินปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะ ก็น่าที่จะทำให้มีแรงในการที่จะ ซื้อตัว stablecoin อย่าง ยู เอส เอ็น แล้วก็เอาไปฝากเพื่อที่จะได้รับเงินปันผลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้ หรือว่าข้อมูลตัว stablecoin แล้วก็ตัว เอ่อ ยิว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย แต่ผมคิดว่าถ้าจริงเนี่ย น่าจะส่งผลที่ดีเหมือนกันสำหรับตัวเนียนะ ยังไงต้องรอจับตาช่วงนี้สำหรับเนียกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cardano หรือว่าเหรียญ เอ ดี เอ กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุด Decentralized Exchange อย่างตัว Wing Rider นะครับ Wing Rider เนาะ ก็ได้เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Cardano Mainnet เนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณชาลส์ ฮอปกินสัน ก็เคยได้ออกมา เอ่อ retweet นะครับผมสำหรับตัว Wing Rider เนาะ ตอนนั้นที่เขาเปิดในเรื่องของตัว Testnet นะ แต่ตอนนี้มี Mainnet เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงขั้นคุณชาว ออกมาบอกว่ากำลังที่จะมีอะไรหลายๆอย่าง เปิดตัวมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ตัวโปรเจกต์นี้น่าสนใจดีเหมือนกัน อันนี้ผมยังส่วนตัวยังไม่เคยได้เข้าไปใช้นะ แต่ก็คุณชาว retweet อันนี้ก็อาจที่จะ โอเคแหละที่จะให้เราเข้าไปศึกษาละกันนะ ก็ลองเข้าไปดูกันละกันสำหรับแฟนๆ เอ ดี เอ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัว Wing Rider นะครับ ก็ตอนนี้ ที วี แอล ปาเข้าไปกว่า สี่สิบสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในการเปิดตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Wing Rider เนี่ยถามว่า มันเซอร์ไพรส์มันเจ๋งยังไงนะครับ ก็คือเขาเปิดในเรื่องของตัว Bridge ด้วยเนาะ คือสามารถที่จะให้ ยู เอส ที แล้วก็ ยู เอส ซี ขออภัย ยู เอส ดี ที แล้วก็ ยู เอส ดี ซี หรือว่า Stablecoin ที่เราจะใช้กันอยู่นี่แหละนะครับ Bridge มาที่ Cardano Mainnet ได้ แล้วก็เร็วๆนี้ จะมี Bitcoin แล้วก็ Ethereum ที่จะสามารถที่จะ Bridge เข้ามายัง Cardano ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูข้อมูลเจาะลึกก็ลองเข้าไปดูได้ที่ blog post ใน Medium ของ Wing Rider ได้เลยนะ ก็ สามารถที่จะ bridge ตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ ผ่านทางตัว Nomad Bridge ได้นั่นเองนะครับ ผมก็เกิดจากการร่วมมือของตัวโปรเจกต์อย่าง Milk Commanda Commanda ขอไปนะครับ ผมก็ลองดูแล้วกันสำหรับตัวนี้ก็อนาคตถ้า Bitcoin Ethereum Bridge มาได้ก็ต้องรอดูแหละว่าจะมีการใช้งานตัว Wing Rider มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราดูแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาเป็นตัวเต็งเหมือนกันที่จะมามาแข่งขันกับ MinSwap กับ SundaeSwap นะครับ อันนี้ก็รอดูตอนนี้อยู่ที่อันดับสามเรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับตัว Wing Rider เนาะก็ลองจับตาลองศึกษากันดูหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับอ่าก็ เขียวๆนะครับเขียวๆผมเขียวๆนี่ผม เหมือนไปดูหนังเรื่อง Spider-Man ที่มันมีตัวเขียวๆขี่บินบินจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะแต่ก็เออเขียวนี่เลยนะฮะก็ลองดูแล้วกันสำหรับตัวโปรเจกต์นี้อาจจะทำให้แฟนๆ เอ ดี เอ ถูกใจสิ่งนี้กันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเอาคอยอย่าง Nexo กันบ้างนะครับล่าสุดจับมือร่วมกับทาง MasterCard นะครับที่จะเปิดในเรื่องของบัตรเครดิตที่สามารถจะใช้จ่ายได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องขาย Bitcoin นั่นเองนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนวัตกรรมที่ค่อนข้างเจ๋งเนาะแล้วเขาทำยังไงนะครับทำไมเขาถึงไม่ต้องขาย Bitcoin หรือว่าไม่ต้องขายคริปโตนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลก็คือบัตรนี้นะครับสิ่งที่เจ๋งเนี่ยก็คือมันจะให้ เราเนี่ยใช้ตัว Bitcoin หรือว่าเหรียญ Ethereum หรือว่าตัว Stablecoin ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอามา back หรือว่าเป็นหลักประกันนั่นแหละเหมือนแบบ เเรา เอา Bitcoin สมมติ Bitcoin แสนหนึ่งเอาไปวางปึ้ง โอเคเราก็สามารถที่ใช้วงเงินนั้นแหละเอาไปรูดบัตรเอาไปใช้งานต่างๆได้นะครับซึ่งก็แต่ก็คือต้องต้องเอาเอามาใช้นี่แหละเนาะแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องขาย Bitcoin นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่อีกเป็นหนึ่งนวัตกรรมดีเหมือนกันที่จะทำให้การใช้งานบัตรเครดิตนี้หรือว่าคนที่ใช้งานคริปโตเนี่ยสามารถที่จะ เออมาใช้งานบัตรเครดิตนี้แล้วก็มีวงเงินตามจำนวนกับหรือว่าตามจำนวนของคริปโตที่เรามีในบัตรนั้นๆนั่นแหละนะครับซึ่งจะใช้งานได้ในโซนยุโรปก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมนะครับไซปรัสเช็กฟินแลนด์ French นะครับผมเยอรมันแล้วก็ ยู เค ก็คืออยู่ในโซนยุโรปเนาะซึ่งในอนาคตก็จะไปทั่วโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง MasterCard นะครับเขาก็ได้ออกมาบอกเนาะหลังจากที่จับมือกับทาง Nexo ในครั้งนี้นะครับบอกว่า MasterCard เนี่ยเชื่อว่า Digital Asset เนี่ยมันเป็น Revolution หรือว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ที่จะมา ปรับเปลี่ยนหรือว่าพลิกโฉมนะครับผมสำหรับตัว Finance หรือว่าโลกแห่งการเงินนั่นเองนะครับแล้วก็ MasterCard ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่ง บริษัทที่ เป็นผู้นำอยู่ในด้านของ Innovation นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สามารถที่จะให้ลูกค้าหรือว่าคนที่ใช้งาน ใช้คริปโตเป็น collateral หรือว่าใช้คริปโตเป็นหลักประกันในการเอามาใช้จ่ายเงินได้นั่นเองนะครับแล้วก็ Nexo ผมก็มองว่าถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ที่ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับคือหมายถึงว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจดีเหมือนกันเนาะคือผมลองเข้าไปดูที่ตัว CoinMarketCap นะครับก็อยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบสาม นะแล้วก็ ทรงกราฟก็ถือว่ามันขึ้นมาแล้วแหละแล้วมันก็ค่อนข้างแบบออกข้างแล้วก็เหมือนกำลังบีบเป็นสามเหลี่ยมเต็มๆใหญ่ๆอยู่นั่นเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ดีหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆถ้าใครเป็นสายกราฟก็ลองศึกษาข้อมูลกันต่อเพิ่มเติมเอานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะแต่ก็ถือว่าทรงค่อนข้างราคาค่อนข้างบีบแล้วในขณะนี้ก็ถือว่าโอเคแหละที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับพวก payment นะครับเพราะว่า payment ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในโลกคริปโตอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับถ้าเราพูดถึงในด้านของการเงินนะฮะขอพูดถึง MoonPay กันบ้างนะครับก็ล่าสุด Justin Bieber เอ่อ Snoop Dogg นะครับผม Drake ก็เข้าไปลงทุน แปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกับทาง MoonPay นั่นเองนะครับผมก็ถือว่า MoonPay เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสตาร์ทอัพเนาะที่ ทำในเรื่องของตัวบัตรเครดิตนะครับผมที่จะให้คนเนี่ยโอเคสามารถใช้บัตรเครดิตในการที่จะเอามาซื้อคริปโตหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในโลกคริปโตได้แบบง่ายขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องอาจจะต้องไปเปิด Exchange เอาเงิน fiat ซื้อซื้อเหรียญคริปโตจากคริปโตไป MetaMask อะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็น barrier หรือว่าเป็นกำแพงที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะหลายคนก็อาจที่จะหมดความอดทนประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็ MoonPay ถือว่าเป็นหนึ่งสตาร์ทอัพที่มาช่วยให้การใช้งานในส่วนของตัวเปลี่ยนจากเงิน fiat ไปเป็นคริปโตเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับผมหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าให้คน สามารถได้เข้ามาในโลกคริปโตได้ง่ายๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ล่าสุดเขาก็ได้ไปจับมือร่วมกับทาง My Ether Wallet นะฮะก็หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าเจ๋งดีเหมือนกันนะคือแบบเฮ้ยสมมติว่าคุณดูเนาะ buy send and receive Ethereum and อี อาร์ ซี ยี่สิบ token หมายถึงว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะซื้อ Ethereum เอาจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ส่งไปในกระเป๋าอันไหนอะไรแบบเนี้ยก็ ก็คือง่ายดีไม่ต้องผ่าน Exchange ก็ใช้บัตรเครดิตรูดเปิดรูดเปิดก็น่าสนใจดีนะอนาคตเราน่าที่จะได้เห็น การซื้อขายหรือว่าการเอาเงินจากบัตรเครดิตเข้าไป ในโลกคริปโตหรือว่าให้โลกคริปโตเนี่ยมันสามารถเชื่อมกับบัตรเครดิตได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นมันจะได้ทำลายกำแพงที่มันอาจที่จะต้องไป exchange อะไรต่างๆที่มันค่อนข้างเยอะเนาะผมคิดว่า อนาคตเราน่าที่จะ ใช้งานได้อย่างง่ายขึ้นอันนี้หมายถึงว่ามือใหม่ก็น่าที่จะเข้ามาในโลกคริปโตได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่วุ่นวายมากนักนะครับแต่ถ้าใครเป็นมือเก่ามือเก่าคงจะไม่สนใจเพราะว่าเราใช้งานกันเป็นอยู่แล้วนะอันนี้ก็ ก็ลองดูศึกษากันดูแล้วกันน่าที่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างดีในวงการคริปโตนะครับก็ ลองดูสำหรับตัว MoonPay นะแล้วผมเห็น MoonPay ก่อนหน้านี้ไปเป็น partner ร่วมกับทาง Immutable X หรือว่าตัวเหรียญ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะเราลองเข้าไปศึกษาดูกันละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของจาก Crypto Dog กันไปนะครับก็คือคุณนอนนี่ดีสตาร์กนะครับหลุมครับหลุมนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะผมเห็นเข้ามาทักทายกันค่อนข้างบ่อยนะครับยังไงขอขอบคุณ แล้วก็ยินดีนะครับผมยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งของรางวัลจากทาง Crypto Dog ไปให้นะครับรวมถึงผู้คนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้แล้วก็สามารถได้สั่งซื้อกาแฟหรือว่าจะกดดูในเรื่องของตัวเนื้อหาพิเศษหรือว่าข้อมูล Exclusive Content ข้อมูลแปล Research ต่างๆก็สามารถทำได้ ในด้านลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ